สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รอรถเมล์นะ เย็นสบายนะคะที่นี่ แต่ว่าถ้าเป็น รถเมล์เนี่ยนะ โหแอร์เย็นมากเลย นึกถึงรถไฟฟ้าเมืองไทยอ่ะอย่างนั้นเลยนะคะบนรถเมล์จะเย็นแบบนั้นเลย ที่นี่จะเย็นสบายๆเหมือนกับ ยี่สิบห้า องศาอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่ารถเมล์เนี่ยโอ้โห คือเย็นเกิน ฮาวายอยากจะ มาเล่าประสบการณ์นิดนึงอะนะคะ เกี่ยวกับ ผู้คนที่ฮาวายพบเจอแล้วก็ คอมเมนต์ต่างๆท่านผู้ชม บางคนยังเข้าใจผิดนะ บางคนน่ะคิดว่าคนเม็กซิกันการที่พูดภาษา Spanish เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันอยู่ที่ว่าเออคุณไปตรงนั้นก็มีเม็กซิกันเยอะสิ คุณไปตรงนี้ก็มีคนเม็กซิกันเยอะสิ มันเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชม
ก่อนที่จะมานั่งคุยกันท่านผู้ชมนะคะฮาวายก็ขอโชว์นิดนึงค่ะสำหรับป้ายรถเมล์ใหญ่นะคะท่านผู้ชมป้ายรถเมล์นี้นะคะ มี security นะคะมีคนรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะบริเวณรอบๆเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นห้องรอนะคะสำหรับผู้โดยสารท่านผู้ชมก็จะเป็นห้องใหญ่นะคะสองห้องเลยนะคะแล้วตรงกลางเนี่ย ก็จะมีแผนที่เล็กน้อยค่ะเดี๋ยวฮาวายจะพาเข้าไปดูนะคะพอเราเข้าไปแล้วนี่นะคะท่านผู้ชมนะคะอากาศโอ้ดีนะคะ ก็มีคนมักง่ายอยู่ทุกที่ท่านผู้ชมฮาวายก็เห็นกระป๋องโค้กอยู่นะคะพอเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นที่ซื้อตั๋วท่านผู้ชม เอ ที เอ็ม นะคะแล้วก็จุดแลกเหรียญค่ะตรงนี้ฮาวายถือว่าโอเคนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฮาวายจะไม่ค่อยนั่งชิลสบายใจเพราะว่าฮาวายโดนสอนมานะคะให้มีการระวังตัวอยู่เสมอ
อเมริกาไม่มาไม่รู้ไม่สัมผัสไม่รู้จริงนะคะท่านผู้ชมฮาวายขอบอกเลยว่า ภาษา Spanish ที่ที่อเมริกานะคะมีความสำคัญเทียบเท่ากับภาษาอังกฤษเลย นะคะทำไมฮาวายถึงกล้าพูดนะคะเพราะว่าฮาวายเนี่ย ทำงานค่ะทำงานแล้วก็อยู่ในสังคมของคนที่พูดภาษาสเปนนะคะท่านผู้ชม คือมีความเท่าเทียมเลยเหมือนกับเป็นภาษาอังกฤษเลยแล้วก็ไม่เป็นการเสียมารยาทด้วย ที่เขาจะพูดภาษาสเปนในที่ทำงานนะคะไม่เหมือนกับในบางประเทศฮาวายโตมาจากประเทศออสเตรเลียเนี่ยถ้าเผื่อว่าอยู่ดีๆแล้วเนี่ย เราไปพูดภาษาไทยในกลาง วงสนทนาเลยเนี่ยถือว่าเสียมารยาทนะ แต่สำหรับที่นี่นะคะภาษาสเปน ไม่เสียมารยาทใดๆทั้งสิ้นเทียบเท่ากับภาษาอังกฤษเลยนะคะ แล้วก็มีความสำคัญเท่าเทียมกับภาษาอังกฤษเช่นเดียวกัน แล้วก็เวลาไปไหนก็ตามนะคะเขาก็ จะพูดสองภาษานี่แหละภาษาสเปนกับภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักเลย และฮาวายถือว่านะแปลก แล้วก็เนื่องจากว่าเรามีประสบการณ์ตรงมันทำให้เราเนี่ยได้รู้นะคะแล้วก็ฮาวายเข้าใจด้วยนะคะเอ่อเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ ได้บอกว่าเออได้เรียนภาษาอังกฤษนะคะเรียนเก่งด้วยนะคะแล้วก็เรียนภาษาสเปนด้วยทุกวันนี้ ทั้งภาษาสเปนและภาษาอังกฤษไม่ได้ใช้เลยฮาวายเข้าใจนะคะเพราะว่าสังคมบางสังคมเนี่ย บางประเทศหลายประเทศด้วยไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักแล้วก็ไม่ได้พูดภาษาสเปนเป็นภาษาหลักนะคะก็อยู่ในประเทศที่มีภาษาเฉพาะนะคะอย่างเช่นอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็จะต้องพูดญี่ปุ่นถูกต้องแล้วค่ะนะคะ อยู่ประเทศสวีเดนนะคะก็พูดภาษาสแวนอย่างที่ฮาวายฟังจากเพื่อนๆนะคะก็ถูกแล้วท่านผู้ชมแล้วก็มีภาษาอังกฤษปะปายเนาะ ในการพูดภาษาอังกฤษก็ยังเป็นภาษากลางอยู่ที่ใช้ในการสื่อสารทั่วโลกนะฮาวายถือว่า ก็มีความรู้ไว้ก็ดีท่านผู้ชม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะในส่วนของ ด้านความสามารถของแต่ละคนแล้วก็ ชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะคะ เราก็ไม่รู้นะว่าเราอยู่ตรงไหนของโลกนะอันนี้มันก็เป็น ก็พูดถูกกับท่านผู้ชมแต่ว่ารู้ไว้ใช่ว่านะคะรู้ไว้ก็ดี ภาษาอังกฤษนะคะเป็นภาษาที่ฮาวายคิดว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากเลยนะ แล้วก็เป็นส่วนที่ ฮาวายคิดว่านะเราควรจะรู้ไว้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือประเทศไทยก็ได้ใช้ด้วยนะคะถ้าเผื่อว่าเราได้อยู่ใน ในส่วนของที่เป็นได้ใช้ภาษานะคะฮาวายคิดว่ามันก็เป็นส่วนที่ดีท่านผู้ชม
ฮาวายก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะท่านผู้ชม พอฮาวายกลับมาเนี่ยนะคะ ก็จะทำภารกิจส่วนตัวก่อนที่จะพาร็อกซี่ไปเดินนะคะ ก็คือนะคะก็จะเปิดประตูให้เขาแบบนี้นะเขาจะมีความสุขมากท่านผู้ชม เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้ยืนที่หน้าต่างอีกแล้วนะคะ เพราะว่าหน้าต่างเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โหเขาเรียกว่า เลียจนแบบว่าไม่ไหวหน้าต่างสกปรกหมดเลยนะคะ ก็ใช้แบบนี้เอาท่านผู้ชม แต่เขาสามารถนะคะมองไกลๆได้จากหน้าต่างนะ ร็อกซี่นี่คือแบบตามใจมาก ตามใจจนบางครั้งฮาวายนะ ปวดหัวและกังวลเป็นอย่างยิ่งนะท่านผู้ชม วันนี้นะคะฮาวายก็มาคุยเรื่องภาษานะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนท่านผู้ชม แต่สำหรับภาษานะคะ ถ้ารู้ไว้ก็จะดี และในอนาคตเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ตรงไหนนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยรู้ไว้บ้างภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษากลางจริงๆนะคะ วันนี้ฮาวายไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจ เสมอมานะคะ คนที่คิดถึงร็อกซี่นะคะ เดี๋ยวฮาวายจะทำคลิปร็อกซี่ในอนาคตอันใกล้ค่ะ วันนี้ไปแล้ว สุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตดี สวัสดีค่ะ